มาดูหมาผมนะเขา คิดว่าหนูน่าจะอยู่ในกระบอกเหล็กอันนี้นะ เอฟ ซี นะมาดูนะว่าผมจะยกกระบอกเหล็กอันนี้ไปเทข้างนอกว่าจะมีหนูไหมไม่ได้ว่าจะมีตัวอะไรนะ อ่ะมาดูกันนะ นะมาดูกันนะครับว่า จะมีตัวอะไรไหม นะ นี่ในกระบอกเหล็กอันนี้นะเดี๋ยวผมจะเอาของไปอุดด้านนู้นนะเดี๋ยวผมจะยกไปนะ นี่นะ เอฟ ซี นะ เดี๋ยวผมจะ หากระดาษ อุดด้านนี้นะเดี๋ยวก่อนหากระดาษก่อนนะ ได้แล้วผมจะเอากระดาษอุดด้านนี้ไว้นะครับ โอเค อุดไว้แล้วนะ ผมจะไปยกด้านนู้นออกไปนะแต่ในในกระบอกเหล็กเนี่ย เออมันมีเหล็กชิ้นนึงอยู่ในนี้นะเหล็กไอ เป็นเกลียวนะนะครับ สิบห้ามิลอยู่นะครับ ไป รับรองว่าถ้ามีอะไรอยู่อยู่ก็จะอยู่ในนี้นะ ไป มาดูกันเลยนะว่าจะมีไหม อ่ะ เอฟ ซี เนี่ยผมยกมาแล้วนะ เดี๋ยวผมมีมีมา ผมจะเทดูนะว่า อะไรอยู่ในนี้นะแต่มันมันมีนะเสียงก็แก๊กแก๊กเดี๋ยว มีไหมไม่แน่ใจว่ามีไหมดูนะเอา อู้ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว เอาไอหมี มีหนูนะครับเอาปุกอ่ะนี่ มีหนูออกนะ อ่ะเนี่ยใน ผมเทออกมา ในปลายเหล็กผมเนี่ยมี มีปาล์มลูกหนึ่งนะเนี่ยมีปาล์มลูกหนึ่งแล้วก็มีเหล็กชิ้นนี้นะ สิบห้ามิลอยู่ในนี้สิบสองมิลอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ไอหมีเอาหนูไปแล้ว เมื่อกี้นี่ไม่รู้ว่ากล้องส่องเอ่อถ่ายทันไหมนะไอพี่นะเพราะผมว่าผมซูมไปนิดหน่อย ไอ เจ้าหมีเขาเอาไปแล้ว อืมนี่เนี่ยนะครับยังยังไม่ตายดีสิดูนะนี่เอา นี่ลองอิดอิดอิดนี่นะนี่นะ เป็นหนูเล็กๆนะไอซีนะนะหนูเล็กๆเนี่ยเขากัดเล่นอยู่ ไอหมีมันคว้าแล้วก็วิ่งไปเลยเพราะว่าตอนนั้นอ่ะ เมื่อคืนนี้ผมก็ได้ตัวหนึ่งนะไอซีนะนะครับ นี่ ตัวนี้นะตัวนี้ แต่เมื่อคืนเนี่ยผมได้ตัวนี้นี่ตัวนี้นะเนี่ยเมื่อคืนได้ตัวนี้หนูนะนะครับ เมื่อคืนเขากัดตัวนี้ได้นะผมเอาไม้แหย่แล้วเขากัดได้นะครับ แต่ก็เข้ากรงผมหนึ่งตัวนะนี่ เนี่ยเข้ากรงผมหนึ่งตัวเนี่ยหนู เป็นหนูท้องขาวนะ เอฟ ซี นะนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวดูก่อนนะ อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงไหนเอ่ย อ่ะนี่นะ นี่อันนี้ ตัวนี้เข้ากรงใน เอ่อบนฝ้านะบนบนบนฝ้าที่กระต๊อบผมนะนะครับ อ่ะสามตัว เอฟ ซี ดูนะ นี่ นะ ทั้งสามตัวนี้ตัวนี้ได้เมื่อคืนนี้นะตรงตรงตรงเมื่อกี้นี้นะตัวนี้ติดกรงอยู่ในรถคันดำนะครับอ่าตัวนี้ ตัวนี้นะอยู่บนฝ้านะครับติดติดกรง นะ นะครับก็เนี่ยก็เอาเขาหิ้วเล่น ไอ้เจ้าหมีก็เอามาหิ้วเล่น เช้านี้เนาะ เช้าวันนี้น่าจะเป็นที่สาม เดี๋ยว เนี่ย เอฟ ซี ดูนะเนี่ย เอานี่เอานี่ อืม อืม <laughs> ไอหมีขับไปแล้ว กรงในรถคันดำนี่ก็โดนตัวหนึ่งนะ เอฟ ซี นะนะครับ ก็ ให้ เอฟ ซี ดูนะ ผมจะดักในกรงอย่างนี้นะ เอฟ ซี นะนี่ในกรงอย่างนี้นะครับ อ่ะดักในกรงอย่างนี้ และผมก็เอาลูกปาล์มอย่างเงี้ยใส่นะนี่ อ่ะให้ดูนะครับนี่ คือผมจะดักของผมอย่างนี้นะ มานี่ปลุกมา เดี๋ยวดูนะนี่นะครับ เนี่ยอ่ะ นี่ผมจะเอาลูกปาล์มอย่างนี้นะเนี่ยลูกปาล์มอย่างเงี้ยนกก็กินนะครับนกค้างคาวก็กินนะนกกระปูดก็กินนกเขาก็กินนะนกเอี้ยงนกกวักนะ นกกวักก็กินนะครับนี่นะเนี่ยเอ่อ นกกระเหว่าก็กิน ผมเอามาใส่กรงอย่างนี้นะพี่นะเนี่ยใส่กรง ใส่กรงแล้วก็ เออ ใส่กรงแล้วก็เอาใส่รถคันดำนะในรถคันดำผมเนี่ยเนี่ย ผมจะ ผมจะเอาวางไว้รถอย่างนี้นะเนี่ยในนี้มีมีอันนึงไอ้ที่เห็นไหมนี่นะ นี่คือลูกปาล์มนะนะครับลูกปาล์มอยู่ข้างล่างนะนี่คือกรง นี่นะครับ เนี่ยผมจะดักผมอย่างนี้ในนี้มันอันนี้ก็เป็นอาหารนะสินะเนี่ยอาหารหนูนะเม็ดเล็กๆสีชมพูเขากินแล้วก็หายไปนะ ไปตายนะนะครับ แล้วก็เม็ดใหญ่ๆเท่านิ้วโป้งมือสีน้ำเงินสีเขียวนะครับนี่ ผมจะดักอยู่ผมอย่างนี้นะรถคันนี้เป็นรถใช้งานนะหนูก็ชอบมาอยู่นะไอ้สินะนะครับ รถที่ใช้แก๊สอยู่นะตอนนี้ผมใช้แก๊สหุงข้าวอยู่ ยังทำไม่สำเร็จยังเร่งไม่ได้นะติดเครื่องได้วิ่งได้นะแต่ยังเร่งไม่ได้นะเร่งแล้วมันวอดแต่วิ่งได้นะครับนะเนี่ย ไอ้เจ้าหมีเข้ามาแล้วนะ เช้านี้นะนะครับอ่ะวันนี้ผมว่าจะไปขุดกล้วยหอมมาจะขยายพันธุ์กล้วยหอมนะนะครับ ตอนนี้เกือบแปดโมงแล้วนะ วันนี้เป็นวันอังคารนะครับ เจ็ดโมงครึ่งนิดๆอ่ะไอ้เจ้าหมีเนี่ยเขาหาเขาคิดว่ามันมีหนูไม่มีแล้วลูกไม่มีอ่ะนี่ นี่มีลูกลูกปาล์มตรงนี้ผมเอาใส่ไว้นะนี่เดี๋ยวเขาเขากินเนาะ กินแล้วก็เข้าไปอยู่ในกรงนะหนูนะครับ ก็ ของผมนี่เอากล้วยดักก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะไอ้สินะแต่ว่าเอาลูกปาล์มดักเนี่ยมันเข้านะนี่ อ่ะแต่ผมเอาลูกปาล์มดักให้มันเข้านะ เอฟ ซี นะนะครับ อ่ะไม่มีลูกพอละอ่ะ เนี่ย หนู อืม นะ <laughs> อ่ะ พอนี่ อีกตัวหนึ่งเอาไปไหนอ่ะนี่ นะตัวนี้เหมือนเหมือนคล้ายๆหนูพุกนะ เอฟ ซี นะเหมือนหนูพุกมาออกลูกแต่ว่า ไม่น่าใช่นะนี่ คือ ผมเอาลูกปาล์มเนี่ยดักนะ เอฟ ซี นะเนี่ยลูกปาล์มอย่างเงี้ยดัก ก็ส่วนใหญ่จะติดนะ เอฟ ซี ถ้ามีตัวเนี่ยติดนะนะครับ เวลาดักก็ให้ เอ่อใช้ตัวนี้นะ ตัวนี้ดัดดัดให้งอลงมาหน่อยนะพอเวลาเวลาเขาดึงลูกปาล์มแล้วให้มันดิดตีนะครับอ่ะเรียบร้อยนี่ หนึ่งสองสามสามตัวสี่ตัวทั้งตัวเมื่อกี้นี้นะตัวเมื่อกี้นี้เขาเขาเอาไปโยนทิ้งไปแล้ว ไม่รู้เขาโยนไปไหน นะนี่ ก็ตั้งแต่ไอ้มดแดงนะตั้งแต่หมาบางแก้วผมชุดนั้นนะเขาสอนเด็กๆเอาไว้มันสอนต่อๆกันมานะหมาก็ชุดนี้ เจอหนูอยู่ในกรงหรือหนูอยู่บนยอดโคน โคนปาล์มอย่างเงี้ยนะสินะอยู่บนยอดโคนปาล์มเขาจะยืนมองนะเนี่ยบางทีมีกระรอกเขายืนมองกระรอกนะทำอะไรนะ ผมจะฆ่าเฉพาะหนูนะ เอฟ ซี นะนะครับผมจะทำลายเฉพาะหนูเพราะว่าหนูมันเข้ารถนะ เอฟ ซี นะเออนี่ไงเจอแล้ว เนี่ย เอฟ ซี เนี่ย นะ เจอแล้ววางไว้นี้ เนี่ยอันเนี้ยคอกเดียวกันนะ เอฟ ซี นะได้มาแล้วสองตัวนะน่าจะมีอีกสามสี่ตัวอยู่แถวกระต๊อบผมอะเนี่ยเนี่ยนะครับเขาออกลูกนะ ก็ เขาจะกินลูกปาล์มนะมาผมเขาจะกินลูกปาล์มอ่ะนี่ เห็นไหม แต่เขายังไม่อยากกินนะแต่เวลาเขากินเขากินหลายลูกนะนี่ไอ้นี่คือไอ้หมี นี่ไอ้หมี นี่หมาไอ้ปุกนะอืม อ่ะลูกปาล์ม นี่ลูกปาล์มนะ นี่ลูกปาล์มนะ เช้านี้นะ เอฟ ซี นะนะครับแปดนาทีนิดๆอ่ะนะครับ